สวัสดีครับ ผมนายวงศ์ธร เฮงชัยโย ม.3/4 เลขที่ 13 โรงเรียนสุราษฎร์ธานี วันนี้จะมาพูดการโน้มน้าวใจในหัวข้อเล่นเกมให้ถูกเวลา วันๆเล่นแต่เกมไม่รู้จักไปอ่านหนังสือ ระวังตอนโตจะหมดอนาคตเอานะครับ หลายท่านอาจจะได้ยินคำพูดนี้จากผู้ปกครองของท่าน ถึงแม้ว่าเรากำลังจะทำงาน หรือไม่ก็หาความรู้ แต่ว่าผู้ปกครองของท่านก็ยังเห็นท่านว่า กำลังเล่นเกม เกม หลายคนเห็นว่าเกมเป็นสิ่งไม่ดี แต่ก็ถูกครับ เกม เปรียบเสมือนดาบสองคมที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ซึ่ง ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเกมมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เราก็ควรที่จะเลือก สิ่งที่ดีๆ มาจากเกมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เกมทำให้เรารู้ภาษา ฝึกภาษาจากเกม แล้วก็ในช่วงนี้เกม MOBA หรือที่รู้จักใน Multiplayer Online Battle Arena ครับผม เป็นเกมที่ ผู้เล่นฝั่งละ 5 คน ร่วมมือกัน ไปทำลายฐานของฝั่งตรงข้าม เกมประเภทนี้เป็นการช่วยให้เรามีความสามัคคีกันในหมู่คณะ แล้วก็ ฝึกสมอง แต่ว่าเราไม่ใช่ว่าจะเล่นเกมทั้งวี่ทั้งวันนะครับ เราต้องรู้จักการแบ่งเวลา แล้วก็ รู้จักการแบ่งขอบเขตของเวลานะครับ เกมเปรียบเสมือนกับ ยาเสพติดนะครับ ถ้าเราเล่นมันไปแล้ว เราก็ต้องการที่จะเล่นมันมากขึ้น ฉะนั้นเราควรที่จะเล่นเกมตามเวลาที่เราตั้งเอาไว้ ไม่เล่นเกมเกินเวลานะครับ ขอบคุณครับ